สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไตรยางศ์ค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่คืออะไร เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็นสามหมู่ เราเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ แต่ในอักษรต่ำนะคะ เราจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม ก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ มาดูกันที่อักษรกลางนะคะ อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ วิธีการจำอักษรกลางแบบง่ายๆนะคะ มีบทท่องจำมาฝากด้วยค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ แทนพยัญชนะ กอไก่ จิก แทนพยัญชนะ จอจาน เด็ก แทนพยัญชนะ ดอเด็ก และ ดอชฎา ตาย แทนพยัญชนะ ตอเต่า และตอปะตัก บน แทนพยัญชนะ บอใบไม้ ปาก แทนพยัญชนะ ปอปลา โอ่ง แทนพยัญชนะ ออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คือวิธีการจำอักษรกลางค่ะ ต่อมานะคะ คืออักษรสูง อักษรสูง หมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียง เป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ วิธีการจำอักษรสูงนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉัน ผี แทนพยัญชนะผอผึ้ง ฝาก แทนพยัญชนะฝอฝา ถุง แทนพยัญชนะถอถุง และถอฐาน ข้าว แทนพยัญชนะขอไข่ และขอขวด สาร แทนพยัญชนะสอเสือ สอฤษี และสอศาลา ให้ แทนพยัญชนะหอหีบ ฉัน แทนพยัญชนะชอชิง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ต่อมาคืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว และเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ วิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอก พ่อ แทนพยัญชนะ พอพาน พอสำเภา ค้า แทนพยัญชนะ คอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน แทนพยัญชนะ ฟอฟัน ทอง แทนพยัญชนะ ทอทหาร ทอมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซื้อ แทนพยัญชนะ ซอโซ่ ช้าง แทนพยัญชนะ ชอช้าง ชอเชอ หอก แทนพยัญชนะ หอนกฮูก พ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอก ต่อมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยว หมายถึงอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ วิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งู แทนพยัญชนะงองู ใหญ่ แทนพยัญชนะยอหญิง นอน แทนพยัญชนะนอหนู อยู่ แทนพยัญชนะยอยักษ์ ณ แทนพยัญชนะนอเณร ริม แทนพยัญชนะรอเรือ วัด แทนพยัญชนะวอแหวน โม แทนพยัญชนะมอม้า ลี แทนพยัญชนะลอจุฬา โลก แทนพยัญชนะลอลิง งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก
ค่ะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของอักษรสามหมู่ไปแล้วนะคะวันนี้ครูก็มีงานนะคะมอบหมายให้กับนักเรียนได้ทำนะคะก็คือเป็นใบงานแรกเลยนะคะครูจะมีพยัญชนะไทยให้กับนักเรียนนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีแอปเปิลนะคะตามพยัญชนะไทยที่ครูกำหนดให้นะคะซึ่งอักษรกลางเนี่ยให้นักเรียนระบายด้วยสีแดงนะคะแล้วก็อักษรสูงนะคะระบายด้วยสีเขียวนะคะซึ่งอันที่ไม่ได้อยู่ในอักษรกลางและอักษรสูงก็คืออักษรต่ำนั่นเองนะคะอักษรต่ำเราก็จะไม่ระบายสีนั่นเองดังนั้นอักษรพยัญชนะไหนเหลือนะคะดังนั้นพยัญชนะเหล่านั้นก็จะเป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรต่ำนั่นเองนะคะหรือว่า อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวของเรานะคะ ค่ะให้นักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยก็คืออย่าลืมนะคะถ่ายรูปผลงานของนักเรียนนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะและที่สำคัญเลยเน้นย้ำก็คือการถ่ายรูปส่งงานนะคะให้ถ่ายรูปอย่างชัดเจนเนาะและที่สำคัญก็คืออย่าลืมชื่อชั้นเลขที่นะคะเพราะว่านักเรียนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะครูก็จะทำการเช็คชื่อนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนที่ส่งงานเนาะดังนั้นนักเรียนที่หยุดอยู่บ้านนะคะหนูไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะชื่อของหนูจะหายไปนะคะดังนั้นพยายามนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนสามารถส่งงานย้อนหลังได้อย่างสม่ำเสมอนะคะและที่สำคัญขอเน้นย้ำให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอครูให้จบก่อนนะคะก่อนที่นักเรียนจะทำงานเนาะเพราะว่านักเรียนจะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
อักษรสามหมู่หรือไตรยางค์ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ แต่อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ